สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ อยู่ๆก็เห็นรถคันนี้วิ่งเข้ามาในที่นาลุงพลนะครับ มีอะไรมาส่งนะฮะ
ผมนึกว่าจะตัวใหญ่
มันคืออะไรครับ
ใหญ่ไหมนี่ ใหญ่
ใหญ่ครับผม
ตัวเต็มนี่เลยบ่ครับ
ใหญ่ด้วยนี่
โอ้โห
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับใส่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ตัวครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเด้อ
โอ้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  โอ้ น้องดิ้นกระเดวกระเดวเลย
คือ ปกติ ผมขายอยู่หน้าฟาร์มอยู่ตัวละร้อยบาท อันนี้ผมทำบุญด้วยผมก็คิดแค่แปดสิบบาท
โอ
นะครับ
้
อ๋อ
ปลาอยู่นี่ยี่สิบห้าตัวเป็นเงินสองพันบาท
ยี่สิบห้าตัวเป็นปลาบึก
ยี่สิบห้าตัว
ครับผม
นะครับ
ตัวละแปดสิบ
ครับผมก็เป็นเงินสองพันบาทนะครับ
อ๋อเขาเรียกปลาอะไรฮะ
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึก ปลาบึก
โอ้ปลาบึก
ครับผมปลาบึกแม่น้ำโขง
โอ้ปลาบึกแม่น้ำโขงเวลาตัวโตมาใหญ่กว่าคนอีก
อ๋อ
มันก็ขึ้นอยู่กับ
สถานที่ใช่ไหม
สภาพของน้ำเหมือนกันแหละครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
นี่ครับกระดิ่นกระเดวกระเดวเนี่ย
เอาปล่อยแล้วเนาะเพราะว่าน้ำมันบดแล้ว <laughs> ผมกลัวมันมีปัญหา
ครับ
อันนี้คือฟาร์มของพี่เหรอฮะ
ครับผมฟาร์มผมเองครับผม
ชลิตาฟาร์มปลา
ครับผม
ศูนย์ แปด แปด สาม สาม หก สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวนะก่อนนะอย่าเพิ่งนะคะ
ฟาร์มอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่โนนไอ้น้องบ่อโนนสว่างครับตำบลไม้
เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ
อำเภอบ้านม่วงนี่แหละครับพี่
อ๋ออยู่แถวนี้นี่เองนะฮะไม่ไกลมากเนาะนะครับ
ครับผม ไม่ไกล
แล้วแล้วพี่มาส่งเพราะใครไอสั่งมายังไง
ไหนคะปลาอะไรคะนี่
มีลุงจิมมี่ป่ะครับ
พี่กิมมี่สั่ง
เขาเรียกปลาอะไรคะนี่
อ๋อ
พี่กิมมี่สั่งแล้วบอกว่าคุยกับ
เขาเรียกปลาอะไรคะนี่
ปลาบึกครับผม
กับกับหลานชายไว้ไหม
ปลาบึก
ครับลุงเป็
อ่า
ต้ม
นลูกเขยลุงจิมมี่นะครับ
ดังนั่นเหรอ
แล้วครับ ครับผม
เออเพิ่นก็บอกไว้อยู่
ครับครับ
อ๋อแล้ว
ว่าเดี๋ยวจะมีปลามาส่งเนาะ
นะปลาบึกนะทุกคนนะครับ
ครับผม
ปลาบึก
อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซีเพื่อนไหนสั่ง
ครับผม
เดี๋ยวนะคะขอ
ผ่านลุงจิมมี่นะครับ
ครับผม
ถ่ายหน่อย โอ้โหปลาบึกนะคะ
อันนี้เป็นเป็นปลาบึก
นะถ้า
ที่เขาต้ม
กว่าจะมาถึงนี่น้ำหายหมดแล้ว
ถ้าสภาพดินหรือว่า
ครับผม ก็ต้องปล่อยแล้วนะครับ
น้ำแล้วก็แหล่งอาหารเขาดีพอนะเขาจะตัวโตมาก
ถ้า ถ้าเราปล่อยประมาณนี้ก็คง
เราต้องไปบ่อนู้นครับผม
บ่อบ่อนู้นไม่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 ใช่บ่อ
ไปไปบ่อนู้นครับไม่ใช่บ่อนี้ครับ
บ่อไหนเหลือ
นี้
บ่อนู้นบ่อใหญ่ครับ
บ่อโอ้บ่อนู้นบ่
เพราะว่าบ่อนี้มัน
บ่อไหนบ่อลุงพลบ่อไหนบ่อนี่
ฮะ
แกบอกปล่อยบ่อลุงพล
อ้าวจริงเหรอ
อืม
อ้าว อันนี้มันจะเล็กไปไหมอ่ะ
เอาแกบอกมาอย่างนี้เนาะ
<laughs> อ้าวเหรอ อ่ะบ่อนี้ก็บ่อนี้
เออ
<laughs> บ่อนี้ก็บ่อนี้ครับ
เอาลงไปเลยครับพี่
วันนี้นะ
ครับผม
ช้าๆเด้อ ช้าๆหัน
ถ้าเราอยากจะแบ่งก็แบ่งได้ได้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่ง
อืม
จะแบ่งไหม
ผมไม่แบ่งละมั้งเพราะว่าเจ้าตัวเขาบอกว่างั้น
โอ้ปล่อยไปแล้วนะครับ
<laughs>
จะแบ่งไหมครับเนี่ย
แบ่งไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่
แบ่งไปสามนู่น
เออแบ่งไปนู่นมั่ง
เออแบ่งแบ่งแบ่ง
แล้วแต่เลย
ตั้งแปดสิบตัวเนี่ย
แบ่งแบ่งให้เขาด้วย เออมันยี่สิบห้าตัว
ตัวเหลือเจ็ด
เออยี่สิบห้าพูดผิดตัวละแปดสิบ
ปกติ ปกติคุยกับพี่เขามันมันยี่สิบตัวแค่นั้นแหละอันนี้ผมว่ามันสถานที่อย่างนี้ผมก็ร่วมบริจาคร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
ครับ
ด้วย
ครับ
โอ้สาธุครับผม
ครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาโตๆเขาโตเป็นเม็ดไง
นะเพราะว่ามันนำว่าจะปล่อยลงบ่อนี้นะ
พี่
ถ้าถ้าอุดมสมบูรณ์พอมันจะโตเป็นเม็ด
ได้ได้ได้
ฮะ
ถ้าท่านบอกน้องนี้ก็บอกนี้
เอามาเอามากลับมาคืนถ้างั้น
ก็แล้วแต่ครับ
เดี๋ยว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 
อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอามานี่ใช่ไหม
เอาวันนี้ให้ก่อนด้วย
เอามานี่หมุนตรงนั้นไหม
ผมไม่รู้ไงผมยังไม่ได้โทรหาแกเลยแต่แกบอกว่าจะมีปลามาส่งให้ปล่อยบ่อนี้
สามสี่สามตัวเลย
โอเคโอเค
เออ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 ลงก็ไม่เป็นไรหรอกมันมันลงไปแค่สามตัว
ครับ
มันก็ไปด้วยกันอยู่
เออ
ครับ
ก็ส่วนเกินส่วนที่ผมแถมให้แล้วกันเออ
ไม่ถ้าคุยกัน
อ้าวพี่นิก
ว่าน่าจะปล่อยได้
กัดบ่นี่กัดบ่นี่
บอบ
เราก็กัด
นิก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 
นิก
นิก
ปลานะนิก
นี่มันจะกัดปลา
น้องปลาน้องปลา
ปลาปลา
อ่าเขาเอาน้องปลามา
ปลานิก
มาเที่ยวก่อนผม
ปล่อย
อ้าวเห็น
ไม่ได้ลงรถด้วยนี่เพราะหมาตัวนี้แหละ
โอ
นี่ปล่อยไปแล้วนะค้รับ
เขาเอาปลามาปล่อย
บอกบอกเลยพี่จับด้วย
มันได้กินมันได้กินบักหัว
อ่า
ไม่เป็นไรครับ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
นะนิกอย่าปล่อยนะ
เรียกเรียกชื่อด้วยครับนิกกี้นิกกี้
นิกกี้นิก
อย่าดื้อ
กี้ดิกี้มันที่เอาการอยู่ในระเบียบเราขึ้นรถห้อง
เออ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ครับนี่
เขาเอาของมาให้นะเนี่ยเขาไม่ได้มาขโมยของ
แล้วอีกอนาคตอีกสักประมาณสักกี่ปีห้าปี
เขาชอบคิดว่า
ตัวใหญ่
จะมีคนมาเอาของของเขาไง
เออมาเที่ยวก่อนผมไม่ได้ลงรถด้วยด้วยเนี่ย
ตัวใหญ่น่าจะ แล้วแต่สภาพเนาะ
<laughs> เขามาส่งของเอาของมาให้เขาไม่ได้ขโมยของหูบอ ฮะ หูบอหูบอหูบอ
ไปปล่อยไปแล้ว
ฮะบักขี้ดื้อบักขี้ดื้อบักขี้ดื้อฮะ
นี่ไงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นมาไหม
พี่เขายังไม่ได้จ่ายจ่ายจ่ายตังค์ผมเลย
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรหาแกครับ เดี๋ยวอีกสักสามนาทีได้ไหม
เออเจอกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ครับ
นี่ไงเขายังไม่ไปไหนเลยเขายังอยู่
ผมกลัวหมาไม่ใช่อะไร
ครับ
ริม
นิกกี้
นิกกี้เอาไปใส่โซ่ไว้ก่อน
ปะ
นี่ครับไป
มา
เพราะพี่เขากลัวเขาไม่กล้าลง
ปะ
รถเลย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มานี้
นิกนิกไม่เดินด้วย
มาทางนี้ไปดูข้าวไปดูข้าวไปจับกบไปจับกบแล้วแล้วนู่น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 หู
เอามานิกมา
กบเต็มนาเลยเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้เร็วหูกบเต็มนาดูดูดูนี่นี่นี่
นิกนิกนิก
มาทางนี้เร็วเร็ว
เอาปล่อยนิก
เดี๋ยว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 
ไปกินปลานะ
ไปกินปลา
ปลาเขาอยู่ในน้ำก็ไม่ยอมไปไหนนะคะอยู่เนียนๆนี่นะคะ
จะไปกินปลาเหรอปลาเพิ่งปล่อยตะกี้นะ มันดื้อมันน่าตี
ไม่เขา
มันน่าตีจริงๆ
ครับสวัสดีครับ ครับปลาบึกวันนี้ก็ โอ้มีปลาบึกก่อนครับ ปลาบึกไอ้พี่นิกกี้เราสั่ง
ปลามาถึงเรียบร้อยแล้ว
สองพันเงินปกติมันจะได้ยี่สิบตัวละ ก็เลยว่าร่วมบริจาคร่วมทำบุญน้ำเพิ่นหาตัว เพื่อเป็นสถานที่ทำทำบุญไป ญาติโยมเพิ่นมาเรียนมาไหว้องค์พญานาคเข้านี่ก็พอได้ เห็นได้เบิ่งเนาะก็ร่วมทำบุญน้ำกัน หาตัว เป็นเศร้าหาก็เลยมันก็ดีขึ้นตัวละแปดสิบบาท
เพิ่นเอาปลามาส่ง ครับท่านได้จ่ายเงิน
เอาปลาปลาปล่อยแล้วปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ
ปล่อยแล้วครับ
ที่มาบ่ทัน
ปล่อยปล่อย ตอนนี้ได้หาหน้าที่ครับผมปล่อยผมว่าเป็นอย่างมา ครับเหลืออีกสามนาทีเดี๋ยวผมไปต่อ อะไรครับ ปล่อยลงเพิ่นเหรอครับ
โอ้โอ้พี่เสือตกพี่เสือตกพี่เสือตก
ครับครับนิกกี้
ไป ห้องล่าง
<laughs>
แต่ว่า ภูเขาสูง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มีอยู่
ใช่ไหมเจอไหมเจอปลาไหมที่ปล่อยไปตะเกียหาเจอไหม
โอเคครับผม
เก่งจริงหาเจอเร็วเร็วเร็วตั้งยี่สิบห้าตัวเร็วเร็ว
ผมยันหมาครับผมมีขอตัวดีป่ะ
หาเจอเร็วหาเจอเร็ว
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวโทรคุยกับเพื่อนเอาหมายเลขให้เพื่อนไปแล้ว ครับ
ก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับ
พี่นิกกี้เขาสั่ง
คุณนิกกี้
พี่นิกกี้คนที่คนที่สั่งพี่นิกกี้แล้วคนที่มาส่งคือเจ้าของฟาร์มชลิตาฟาร์มปลาบ้านหนองบ่อหนองบ่อหนองสว่างตำบลบ้านไม้ครับอำเภอบ้านม่วง มีจัดส่งทั่ว
เป็นไง
ทั่วทั่วทั่วจังหวัดทั่ว ทุกๆจังหวัดแหละครับ มีสองมีสองที่มีสองฟาร์มครับฟาร์มหนึ่งฟาร์มใหญ่ก็อยู่มหาสารคาม อีกฟาร์มหนึ่งอีกฟาร์ม
โอ้เห็นข้าวแล้วภูมิใจเนอะทุกคนนะฮะข้าวงามมากนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหดูกอแต่ละกอนะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โหรองเท้าพี่เสือเหรอน่ะรองเท้า
ปักเอฟเลยนะฮะดูกอข้าวนะปักป้าบ โอ้โห
ตรงนี้มันลงไปถอดหญ้านี่ได้ไง
ข้าวเริ่มงามแล้วนะฮะ
หญ้านี่เยอะเนี่ยตรงนี้น่ะทำไมมันลึกเหรอ
อย่าลืมที
มันต้อง
พี Coffee ที พี Coffee นะครับผมศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะฮะ
ได้
สั่งซื้อในนามช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ ขอบคุณนะคร
ปัลานะครับมาปล่อยนะ
บ นิกกี้ bye bye
ปลาบึกนะครับเป็นปลาบึกขนาดไซส์สัก
bye bye ดูคลิปให้นิกกี้ด้วยนะคร
ตอนนี้นะครับตัวประมาณสักั
บ
สามสี่นิ้วเนาะ
เอฟ ซี
โอ้ประมาณสามนิ้วเนี่ย
ดูคลิปให้นิกกี้ด้วยครับบอกสิบอกสิบอก
สามสี่นิ้วเนี่ยครับ
เอฟ ซี เร็ว
แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตัวเล็กเนาะแกบอกว่ามันไม่เล็ก
ดูคลิปให้พี่นิกด้วยครับผ ม ขอบคุณนะครับ
เพราะว่าปลาพันธุ์นี้เนี่ยมันก็น่าจะโตช้าอยู่หรือยังไงผมก็ไม่ทราบ
<laughs> เดินสายตูดไปนู่นแล้ว
ว่าถ้ามันโตเต็มที่แล้วนะ
ไม่รู้ไปไหนหรอก
โอ้ยใหญ่กว่าขาอีก
เดินไปเดินมา
เป็นปลาปลาบึกพันธุ์น้ำโขงด้วย
เดินมาเดินไป แล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
ปลาบึกน้ำโขงนะครับ เนี่ย
ปล่อยทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมดจะมีแปดสิบตัวใช่ไหมครับพี่เสือ
<laughs> ยี่สิบห้าตัว
โอ้ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัว
โอ้ตัวละแปดสิบบาทโอ้จำสลับสลับกันนะ
ตัวละแปดสิบบาทเป็นเงินสองพันบาท
อ๋อตัวละแปดสิบบาท
ปกติ
เขาขายตัวละร้อย
ปกติที่ฟาร์มเนี่ยครับเพื่อนจะขายตัวละร้อยแต่ว่าเพื่อนร่วม
อันนี้เขาร่วมทำบุญด้วยนะครับ
เพื่อนร่วมทำบุญนะครับ
อ๋อ
เขาแถมให้ห้าตัว
เพื่อนก็เลยลดเหลือตัวละแปดสิบบาทนะครับ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์ดูโฆษณาให้กับเสื้อพาไปนะครับผม
เขาแถมอีกห้าตัวเป็นมา
ครับผม